เด็กๆกับพี่สีไปซื้อกับข้าวมาให้แล้วนะ อยู่บนโต๊ะ
ใคร
จะใครล่ะ ก็พี่สีไง เด็กๆไปกับพี่สีมา
ใครถาม
ไม่มีใครถามหรอก เด็กๆแค่จะบอกว่าเมื่อกี้เด็กออกไปซื้อของกับพี่สีมา
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่ก็เมื่อกี้ไงเพิ่งกลับมาเนี่ย
เมื่อไหร่จะหยุดพูด
ไม่รู้อ่ะ ถ้าของหายอย่ามาโทษเด็กๆละกัน
ทำไม
ทำไมเหรอ ก็ถ้าไม่ไปเช็คดูเดี๋ยวมันก็หายหรอก
ทำไมยังไม่หยุดพูดอีก
โอ้ยหยุดก็ได้ ใครก็ได้ไปเฝ้าของสักคนสิเดี๋ยวมันหาย อ๋อ พี่บอยจะไปเหรอ
กูต้องฟังไหม
โอ้ยไม่ต้องฟังก็ได้
ยัง
ยังอะไร
ยังไม่หยุดอีก
ไม่
ไม่อะไร
ไม่ต้องแดกแล้ว